ขอต้อนรับเข้าสู่การอัปเดต D five Render สองจุดหนึ่งศูนย์ วันนี้จะมีอะไรเพิ่มบ้าง อย่ารอช้าครับ มาอัปเดตข้อมูลไปพร้อมกันเลย Let's go โดยผมจะขอแยกเป็น สาม ส่วนหลักๆก็คือ หนึ่ง Render สอง Feature สาม Asset มาเริ่มในส่วนของ Render หนึ่ง Improved GI RT Path Tracing ตรงนี้ D five Render ได้เพิ่มโหมดขึ้นมาใหม่ให้เราลองมาใช้กันดูนะครับ ให้ทำการคลิกไปที่เมนู Preference Rendering โปรแกรมจะใช้ระบบ Global Illumination หรือว่า GI นะครับ เป็น GI ใหม่สำหรับการ Render โดยค่าเริ่มต้นระบบ GI ใหม่นี้ จะถูกใช้ทั้งในการแสดงผลแบบ Real Time ใน Viewport และในการ Render ไฟล์ออกมาเลยนะครับ หากปิดใช้งานตัวเลือกนี้ โปรแกรมจะกลับไปใช้ระบบ GI แบบเดิมของ D five Render ครับ ระบบ GI ใหม่มีพารามิเตอร์ที่สามารถปรับแต่งได้หลายอย่าง และเมื่อเปิดใช้งานโหมด Customize หน้าจอจะเข้าโหมดภาพนิ่ง หรือว่า Still Mode นั่นแหละ และจะสะสมแสงต่อเนื่องเมื่อกล้องไม่เคลื่อนที่ GI Precise แบ่งออกเป็น สาม ระดับ ยิ่งปรับระดับสูง ค่า GI ยิ่งแม่นยำขึ้น แต่ใช้ทรัพยากรมากขึ้นเช่นกัน Reflection Depth กำหนดจำนวนครั้งที่แสงสะท้อนของวัสดุจะเด้งไปเด้งมา S P P Sample per Pixel ค่าที่ส่งผลต่อคุณภาพการเรนเดอร์โดยตรง ยิ่งค่าสูง คุณภาพยิ่งดี แต่ใช้ในเวลานานมากขึ้น สรุปแล้วระบบ GI ใหม่จะทำให้แสงสมจริงขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของเงา การสะท้อนของแสงดีขึ้นในจุดที่แสงกระเด้งระหว่างพื้นและผนัง แต่ต้องแลกกับความเร็วที่ลดน้อยลง ระบบ GI ใหม่เลือกสุ่มตัวอย่างแสงอย่างฉลาดขึ้น ทำให้รายละเอียดของแสงสะท้อนสมจริงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในจุดที่คำนวณได้ยากเช่น มุมห้อง หรือพื้นที่ในร่มกลางแจ้ง สอง. Night Sky Moon Starry Night หรือการตั้งค่ากลางคืนแบบกำหนดเอง วิธีการปรับแต่งบรรยากาศกลางคืนใน D five Render หนึ่ง. ไปที่แท็บ Environment ทางแท็บด้านขวา สอง. ในคอลัมน์ Custom ให้ค้นหาและขยายเมนู Custom Night สาม. ปรับค่าต่างๆ เพื่อสร้างบรรยากาศกลางคืนที่เราต้องการได้แก่ Moon Intensity ความเข้มของแสงจันทร์ Moon Disk Radius ขนาดของดวงจันทร์ Moon Position ตำแหน่งของดวงจันทร์ Star Intensity ความเข้มของแสงดาว การเปิดใช้งานทางช้างเผือก หนึ่ง. เข้าไปที่ Environment Bar สอง. เลื่อนลงไปที่ส่วน Weather Setting สาม. เปิดตัวเลือก Milky Way เพื่อเปิดใช้งาน สี่. ปรับความสว่างของ Milky Way เพื่อความสมจริงของท้องฟ้ายามค่ำคืน สาม Improved plant and cloth materials การปรับปรุงโมเดลแสงเงาสำหรับวัสดุพืชและผ้า แก้ไขปัญหาการลดทอนสีเมื่อแสงส่องผ่านวัสดุ ทำให้เอฟเฟกต์การส่งผ่านของแสง หรือ Light Transmission มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น สี่ Improved quality of rain and snow effects การปรับปรุงเอฟเฟกต์ฝน หิมะ และน้ำใน D five Render อย่างแรกทำให้ฝนและหิมะที่ตกดูสมจริงขึ้น โดยการอัปเกรดอนุภาคและการเคลื่อนไหว ต่อมาช่วยสร้างบรรยากาศที่มีความชื้นหรือละอองน้ำในบรรยากาศเหมาะกับฉากฝนหรือทะเล ทำให้ฟองอากาศและคลื่นน้ำมีการเคลื่อนไหวและแสงเงาที่สมจริงขึ้น ต่อมาส่วนของ Feature ตัวแรก หนึ่ง City Generation การรับข้อมูล โอ เอส เอ็ม เพื่อสร้างโมเดลเมือง วงเล็บเฉพาะต่างประเทศในตอนนี้นะครับ D five Render รองรับ OpenStreetMap วงเล็บนะครับ โอ เอส เอ็ม เนี่ยแหละ เพื่อสร้างโมเดลเมืองอัตโนมัติ สามารถดึงข้อมูล โอ เอส เอ็ม ซึ่งเป็นแผนที่ Open Source วิเคราะห์และแปลงถนนอาคารภูมิประเทศหรืออื่นๆ ให้เป็นโมเดลสามมิติ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้ลดเวลาในการสร้างโมเดลเมืองด้วยด้วยตัวเราเองไปไปเยอะมากขึ้นนะครับ จากเดิมที่เราต้องปั้นในโปรแกรมต่างๆ แล้วค่อยเอาเข้ามา คราวนี้เรามาลองดูวิธีการนำเข้า โอ เอส เอ็ม เพื่อสร้างโมเดลเมือง สาม มิติใน D five Render กันเลยนะครับ วิธีการเอาเข้าก็คือ หนึ่ง ไปที่เมนูด้านบน Terrain เลือก City สอง เปิดแผนที่ใช้ปุ่มบวกหรือลบเพื่อซูมเข้าซูมออกนะครับ สาม ค้นหาสถานที่โดยพิมพ์ชื่อเมืองหรือตำแหน่งที่ต้องการ สี่ เลือกพื้นที่แผนที่ด้วยเครื่องมือ Selection Tool สามารถปรับ Range Slider เพื่อขยายลดขนาดพื้นที่ได้นะครับ โดยสูงสุดก็อยู่ที่ สี่ กิโลเมตรคูณ สี่ กิโลเมตรนะครับ ห้า ใช้ฟิลเตอร์กำหนดประเภทของข้อมูลที่ต้องการนำเข้า เช่น อาคาร ถนน พื้นที่สีเขียว แหล่งน้ำ ภาพถ่ายดาวเทียม หก หลังจากที่ตั้งค่าเสร็จนะครับ กด Import เพื่อดึงข้อมูลเข้ามา การปรับแต่งโมเดลเมือง โมเดลแผนที่ที่นำเข้าจะปรากฏในฉากพร้อมแสดง City Group ใน Object List ซึ่งประกอบไปด้วยอาคารทั้งหมด ถนนพื้นที่สีเขียวแหล่งน้ำ หรือว่าแผนที่ดาวเทียมนะครับ สามารถแสดงหรือว่าซ่อนแต่ละกลุ่มได้ เลือก Object จาก Object List เพื่อดูเส้นขอบของโมเดลในฉาก ต่อมาการแก้ไขโมเดล ปรับความสูงอาคารแบบสุ่มนะครับ ปรับพื้นที่สีเขียวและ Material อาคารรองรับค่า Opacity นะครับ หรือว่าค่าความโปร่งแสงนั่นแหละ ต่อมาการลบหรือแทนที่โมเดลเมือง คลิกขวาที่ City Group กด Delete เพื่อลบทั้งหมด หรือว่าเลือก Replace Source ใน slice bar ขวาเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งแผนที่โดยไม่เสียค่าที่แก้ไขไปแล้วนะครับ มาถึงข้อควรระวังนะครับสำคัญเลย อย่างแรกก็คือเลือกพื้นที่ให้เหมาะสม เพื่อไม่ให้ข้อมูลเนี่ยโหลดเข้ามาเยอะจนเกินไปทำให้โปรแกรมเนี่ยมันค้างได้นะครับ เพราะคอมเราก็คงไม่ได้แรงกันทุกคนเนาะต่อมาต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตลอดเวลานะครับ ขณะนำเข้า โอ เอส เอ็ม เพื่อให้สามารถดาวน์โหลดและประมวลผลข้อมูลได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ สอง การนำเข้าไฟล์ shape file นะครับ วงเล็บนะฮะ .shp นะครับ เพื่อสร้างโมเดลภูมิประเทศใน D ไฟว์ Render Shape file หรือ .shp เนี่ย เป็นรูปแบบข้อมูลเชิงพื้นที่ที่ใช้ระบบ จี ไอ เอส นะครับ หรือ Geographic Information System นะครับ รองรับข้อมูลเวกเตอร์ เช่น อาคารถนนแม่น้ำเขตการปกครองเป็นต้นนะครับ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ เอส เอช พี เนี่ย จากแพลตฟอร์ม จี ไอ เอส เช่น OpenStreetMap ArcGIS Online หรือสร้างไฟล์ตัวเองโดยใช้ซอฟต์แวร์ จี ไอ เอส เช่น คิว จี ไอ เอส ArcGIS นะครับ ทำได้หมด วิธีการนำเข้าไฟล์ .shp นะครับ ใน D ไฟว์ Render หนึ่ง ไปที่เมนูด้านบน Terrain แล้วก็เลือก City สอง คลิกเลือกไฟล์ เอส เอช พี ที่ต้องการนำเข้า ขนาดไฟล์สูงสุดต่อไฟล์ก็คือ สิบ เอ็ม บี นะครับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าไฟล์ที่เกี่ยวข้องอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกัน เช่น shp shx dbf นะครับ ต่อมา สาม D ไฟว์ Render จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลภูมิประเทศและสร้างโมเดล สาม มิติอัตโนมัติ การปรับแต่งโมเดลที่นำเข้า กลุ่มแรกเป็นกลุ่มอาคารนะครับ ปรับความสูงทั้งแบบกลุ่มหรือแบบสุ่ม ปรับขนาดสเกล แก้ไขสีพื้นผิว แผนที่วัสดุและ opacity ปรับความสูงของอาคารแต่ละหลังนะครับ ต่อมากลุ่มถนนเนี่ย ก็คือสามารถที่จะปรับขนาดถนนโดยรวมได้ ปรับสีพื้นผิวและแผนที่วัสดุ แล้วก็ปรับความกว้างของถนนแต่ละเส้นได้ ปัญหาที่อาจเกิดขึ้นแล้วก็วิธีแก้ไขนะครับ ไฟล์ เอส เอช พี นำเข้าไม่สำเร็จ ตรวจสอบว่าไฟล์ประกอบครบชุด เช่น เอส เอช พี เอส เอช เอ็กซ์ ดี บี เอฟ อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ข้อมูลที่รองรับก็ Polygon หรือว่า Polyline นะครับ หากเป็นจุดก็อาจไม่สามารถอ่านได้เหมือนกัน ตรวจสอบสิทธิการเข้าถึงไฟล์ใน Windows โดยเฉพาะเมื่อใช้ไฟล์จาก Network Drive หรือ Share Folder นะครับ ต่อมา สอง เอ ไอ Post Processing in Painting Motion Blur เอ ไอ Enhancer and เอ ไอ Style Transfer Optimization ใช้ เอ ไอ Channel Map เพื่อระบุพื้นที่และเติมฉากให้อัตโนมัติ เหมาะสำหรับท้องฟ้า น้ำ พืช โดยไม่ต้องจัดวางวัตถุเอง ปล่อยให้พื้นที่ฉากที่ต้องการว่างไว้ เอ ไอ จะเติมรายละเอียดเช่น ดอกไม้ พื้นหญ้าให้ดูสมจริงขึ้น ลดขั้นตอนการจัดวางวัตถุ ทำให้งานเรนเดอร์เนี่ยก็เร็วขึ้นนะครับ โหมด Original Image in Painting เอ ไอ จะเติมรายละเอียดโดยเคารพโครงสร้างเดิมของภาพ ทำให้ภาพออกมาใกล้เคียงกับไอเดียต้นฉบับมากที่สุด สอง Motion Blur เอฟเฟกต์เบลอการเคลื่อนไหว เพิ่มเอฟเฟกต์ Motion Blur ให้กับคนและรถยนต์ในฉาก ปรับแต่งมุมเบลอและระดับความเข้มได้ เพิ่มเอฟเฟกต์แสงท้ายรถให้ดูมีการเคลื่อนไหวจริง สาม AI Enhancer ปรับคุณภาพภาพอัตโนมัติ พัฒนาอัลกอริทึมใหม่ทำให้ควบคุมข้อความหรือโลโก้ และโครงสร้างภาพได้ดีขึ้น ลดปัญหาภาพเบลอหรือผิดเพี้ยนเมื่อใช้ เอ ไอ ในการปรับแต่ง สี่ AI Style Transfer โหมด Realistic ที่สมจริงขึ้น ปรับปรุงฟิลเตอร์ AI Style Transfer ให้ภาพออกมาดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ห้า Feature AI Sky Identification คัดแยกท้องฟ้าอัตโนมัติ เมื่อใช้โหมด Sky ระบบจะระบุท้องฟ้าอัตโนมัติ สำหรับโหมดอื่นๆที่ไม่ใช่ท้องฟ้า ผู้ใช้ต้องเลือกพื้นที่เอง ข้อจำกัดในปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีการรับรองการป้อนคำสั่ง Semantic Input เพื่อการกำหนดสไตล์เอง แต่ก็มีแผนเพิ่มฟีเจอร์นี้ในอนาคตนะครับ เพื่อการปรับแต่งภาพได้ตามที่ต้องการ ดังนั้นก็รอกันต่อไปนะครับ ว่าจะมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆขึ้นในอนาคตเกี่ยวกับ เอ ไอ ต่างๆ ตรงนี้นะครับ โดยสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ AI Enhancer ปรับความคมชัดของขนาดตัวอักษรและโลโก้ที่ดีขึ้น AI Style Transfer ปรับภาพให้สมจริงยิ่งกว่าเดิม AI Sky Identification แยกท้องฟ้าอัตโนมัติโดยไม่ต้องเลือกเอง สาม Terrain Optimization การปรับปรุงฟีเจอร์ Terrain and Height Map ใน D ไฟว์ Render นะครับ อย่างแรกก็คือการตั้งขนาด Terrain และตำแหน่งแกน Z ขนาดเล็กลงก็ใช้แรมและก็ วี แรม น้อยลงนะครับ ตั้งค่าได้ในช่วงลบห้าร้อยถึงห้าร้อย เมตร สอง การรวมแผนที่ความสูงทั้งหมดเป็น Total Height เพิ่มตัวเลือก Apply to Terrain ในคอลัมน์ Height Map ทำให้ค่าความสูงทั้งหมดรวมเข้ากับ Terrain ได้เลย สาม ปรับปรุงระบบแก้ไข Terrain แสดงค่าความสูงของ Terrain ตามตำแหน่งเมาส์เมื่อใช้งาน Sculpt Tab นะครับ เพิ่มพารามิเตอร์มุมสำหรับแปรง Sculpt and Paint ควบคุมทิศทางของแปรงได้ดีขึ้นนะครับ สี่ การปรับปรุงชั้นวัสดุ Erosion กัดเซาะพื้นผิว เพิ่ม Erosion Mask ในโหมด Surface Texture ห้า ควบคุมการหมุนของวัสดุบนพื้นผิวเอียงได้ดีขึ้น หก รองรับการยืดหด Height Map แบบอัตราส่วน x y ไม่เท่ากัน เจ็ด รองรับการตั้งค่า Offset บนแกน Z สี่ Scatter Optimization การปรับปรุงฟีเจอร์ Scatter ใน D ไฟว์ Render หนึ่ง ปรับปรุง Workflow การกระจายวัสดุ เพิ่ม Quick Scatter Template ในเมนู Scatter สอง วิธีในการกระจายวัสดุ หนึ่ง ใช้ Preset Scatter หรือกำหนดเอง เปิด Scatter Preset Studio Content Preset Panel หรือว่า สอง เพิ่มโมเดลจาก Library เปิด Nature Category เพื่อเลือกวัตถุที่ต้องการ ต่อมาเพิ่มตัวเลือกปรับความละเอียด Scatter ช่วยแก้ปัญหาขอบวัตถุไม่เรียบ หรือการแบ่งภาพที่ไม่ smooth ทำให้เอฟเฟกต์ Scatter ดูเรียบร้อยและสมจริงมากยิ่งขึ้น สรุปนะครับ Quick Scatter Template ก็คือสร้าง Scatter ได้เร็วขึ้น คำแนะนำใน slice bar ช่วยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น เพิ่มการปรับความละเอียด Scatter ลดปัญหาของภาพไม่เรียบ ห้า Phase Animation Optimization การปรับปรุง Phase Animation ใน D ไฟว์ Render หนึ่ง ปรับปรุงการตั้งค่าทิศทาง Fly in and Fly out สามารถกำหนดทิศทาง Fly in และ Fly out ได้แม่นยำมากขึ้น ควบคุมการเคลื่อนไหวของวัตถุให้ดูเป็นธรรมชาติและสอดคล้องกับฉาก สอง ปรับปรุงการแก้ไขแอนิเมชันในแถบด้านล่าง slice bar ด้านล่าง ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ปรับปรุงการแก้ไข keyframe และการจัดการแอนิเมชันได้สะดวกขึ้น หก Preference Support Unit Setting รองรับการตั้งค่าหน่วยวัดใน D ไฟว์ Render เพิ่มตัวเลือกหน่วยวัดในเมนู Preference สามารถเลือกหน่วยวัดของโมเดลได้ตามต้องการได้แก่ มิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และก็ฟุตนะครับ เจ็ด Queue Render Save Setting อัปเดตการตั้งค่า Queue Render ใน D ไฟว์ Render นั่นเอง เพิ่มตัวเลือกการตั้งค่า Queue Render สามารถเปิดปิดตัวเลือกเหล่านี้ได้ที่มุมขวาล่างของหน้าต่าง Queue Render ตัวเลือกที่เพิ่มเข้ามาก็ได้แก่ Auto Close D ไฟว์ After Rendering Finish ปิดโปรแกรมอัตโนมัติเมื่อเสร็จการ Render แล้วก็ต่อมาก็คือ Save and Render บันทึกโปรเจกต์อัตโนมัติก่อนเริ่ม Render แปด Batch Delete Scene List Feature ใหม่สามารถลบฉากหลายฉากพร้อมกันได้ รองรับการเลือกหลายฉากจาก Scene List สามารถคลิกขวาเพื่อลบฉากที่เลือกได้ทันที สิบ Official French Japanese รองรับภาษาฝรั่งเศสและญี่ปุ่นใน D ไฟว์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนภาษาก็เปลี่ยนได้ที่ Preference นะครับ สิบเอ็ด Recent Project Support Search ตอนนี้เนี่ยก็สามารถค้นหาโปรเจกต์ล่าสุดได้ง่ายขึ้นผ่านช่องค้นหาในเมนู Recent Project นะครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้าย Asset Library หนึ่ง Hotel Resort Asset นะครับ เพิ่มโมเดลใหม่ที่เหมาะกับงานโรงแรมแล้วก็งานรีสอร์ทนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ย สองร้อยสี่สิบ โมเดลนะครับ มีพนักงานเสิร์ฟ ตัวละครในชุดสูทธุรกิจ ตัวละครในชุดคลุมอาบน้ำหรือว่าชุดว่ายน้ำนะครับ โมเดลตกแต่งสำหรับล็อบบี้แล้วก็พื้นที่ภายในโรงแรมรวม หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด โมเดลนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งและก็องค์ประกอบอื่นๆนะครับ ต่อมา สอง Vine Asset Archive Remain Record นะครับ บันทึกรูปร่างของเถาวัลย์ลงไปในไฟล์เพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อเปิดโปรเจกต์ใหม่ ก็ช่วยทำให้โครงสร้างเดิมเนี่ยยังอยู่ แม้จะปิดแล้วก็เปิดไฟล์ซ้ำนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ D ไฟว์ สองจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ฟังจนจบมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย รอดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะมาทำอะไรกัน สวัสดีครับ